เจไม่ได้ชอบสายหวานนะคะ แต่ก็วันนี้จะพามากินของหวานที่ไม่ได้หวานจนตัดขานะคะ กับครัวซองโฮมเมดนะคะ ที่เปิด pre-order ไม่เกิน ห้า นาทีหมด เดี๋ยวเราไปดูซิว่าร้านนี้เขาดังและเขาเด็ดยังไง ได้กลิ่นหอมเลย อันนี้ อันนี้โลโก้ครัวซองนะคะ เจ๊นึกว่ากระเพาะปลาเยาวราชนะคะ เดี๋ยวไปดูไปสัมภาษณ์เขาแบบเป็นกันเองนะคะ ไม่รู้เขาจะอยู่หรือเปล่า อ๋อ อยู่พอดีเลยนะคะ เป็นผู้ชาย
อ่า
สวัสดีครับฤทธิ์
สวัสดีครับเจ
โอ้ยนะคะ
๊
เจ๊เนี่ยรู้จักกับฤทธิ์มาระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่าเคยมาสั่ง
ครับ
pre-order กินเพื่อนแนะนำมานะคะ แล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนาน
ครับผมนานมาก
นะคะ แล้ววันนี้โอกาสดี วันนี้เจ๊ขอสัมภาษณ์หน่อยเนาะ
ยินดีครับ
แล้วได้ข่าวเพิ่งแต่งงานด้วย
ใช่ครับ
เจ๊รู้สึกเสียใจมากกับคำคำนี้นะคะ <laughs> ก็
ไม่ต้องร้องเจ๊ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องนะคะ เดี๋ยวเจ๊รู้สึกว่าเจ๊ไม่อยากซื้อกินแล้ว เพราะว่ามาครั้งนี้นะคะ บอกได้เลยว่า คือกลิ่นหอมมากอ่ะ
เพิ่งออกจากเตาเมื่อกี้เลยครับ
เพิ่งออกจากเตานะคะเนี่ยดูเดี๋ยวกล้องถ่ายไปเลยว่า
เมื่อกี้เลยครับร้อนๆเลยครับ ร้อนๆเลยครับ
คือเจ๊ไม่มีความถนัดกับการกินของพวกนี้เลย แต่พอเจ๊ได้มากินแล้ว เจ๊ติดใจ เพราะฉะนั้นจากคนที่ไม่เคยกินไม่ชอบ แต่พอมากินแล้วติดใจเนี่ย กินมานานแล้วด้วย แล้วก็กินไม่กี่ครั้ง เพราะว่าจองไม่เคยทันนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้จะพามากิน แล้ววันนี้บอกเขาเลยว่าเขาอบใหม่ๆทุกวัน วันหนึ่งลิตรทำไม่เยอะใช่ไหมคะ
หลอกประมาณร้อยร้อยขึ้นแล้วแต่วันแล้วแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยครับ
เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย
เสาร์อาทิตย์เยอะหน่อยครับ
ย้ายจากจากที่เตาอบหอมๆนะคะก็รบกวนฤทธิ์มาคุยกันในสวนนะคะ
ครับ
บรรยากาศร้านในสวนของฤทธิ์เนี่ยเป็นสวนหลังบ้าน
ครับผม
ได้ข่าวว่าเป็นที่ดินของคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับเป็น
แล้วเราก็เริ่มบุกรุกไปเรื่อยๆ
บุกรุกไปเรื่อยเริ่มไถไปเรื่อยๆจนจนเป็นของผมเกือบหมดแล้ว
จนเป็นของผมก็หมดแล้ว
เกือบหมดแล้วครับ
อันนี้เขาเรียกว่ายึดทรัพย์โดยโดยไม่รู้ตัว
โดยอ่าโดยไม่รู้ตัวซึมซึมไป
นะคะทำ ซึมๆไป
อาศัยรื้อตอนเขาไม่อยู่
อาศัยรื้อตอนเขาไม่อยู่คือความสำคัญของที่มาในวันนี้คือความอร่อยของ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขนมของของฤทธิ์จริงๆ นะคะ เจ๊ต้องขอมาสัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวเลยว่าทำไมมันถึงได้ขายมาสิบปีแล้วยอดไม่ตก มีแต่เจริญขึ้น ลูกค้าเยอะขึ้น ออเดอร์เยอะขึ้น
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นตัวไหนที่เป็นตัวชูโรงเลยที่เป็นตัวเปิดที่ทำให้เรารู้สึกว่า อันเนี้ยเราควรจะทำเป็นอาชีพอะ
คือจริงๆอ่ะถ้า
จริงๆแต่ก่อนทำอะไรเอาอย่างนี้ดีกว่า
ก่อนทำงานโรงแรมครับ
อ๋อทำงานโรงแรม
ทำงานโรง ทำงานโรงแรมแล้วก็
เกี่ยวกับอะไรเช็ดถู
เบเกอรี่ครับเบเกอรี่
อ๋ออยู่เบเกอรี่
เริ่มเริ่มต้นเลยอ่ะเป็นเด็กเสิร์ฟ
เป็นเด็กเสิร์ฟ
แล้วทีเนี้ยเราเราเรามันรู้สึกตันกับเด็กเสิร์ฟ
ตันกับเด็กเสิร์ฟ
เราเช้ามาเราก็จะเสิร์ฟแล้วบ่ายตกบ่ายเช็ดช้อน
เช้ามาเสิร์ฟ เช็ดช้อน
อยู่อย่างนั้นครับแล้วทีนี้มันมีในไลน์บุฟเฟ่ต์บางทีเราอยากกินแทบตายอะอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรากินไม่ได้นะ
อ่า เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ากุ๊กเขาไม่ให้กิน
ไม่ให้กิน
ไม่ให้กินเรา
แอบกินก็ไม่ได้
แอบกินก็ต้องไปกินในห้องน้ำอันนี้เรื่องจริงนะ
อ่า
เอาโยเกิร์ตไปนั่งกินในห้องน้ำ
โอ้ยน่าสงสารที่หลังที่หลังถ้ามันลำบากขนาดนั้นโทรหาเจ๊ได้ลิศ
แล้วเราก็แบบ ผมเจอเจ๊ช้าไปนิดเดียว แล้วก็ทำ
จากเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟเย็นเช็ดช้อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เริ่มเข้าไปสู่ระบบเบเกอรี่
เบเกอรี่ ใช่ครับ
เข้าไปยังไงอ่ะอยู่ดีเป็นไงถึงเข้าไป
แรกๆก็ย้ายจากเด็กเสิร์ฟแล้วก็ไปอยู่เบเกอรี่เลย
ขอเขาย้าย
ขอเขาย้ายเลย
ก็คืออยากจะไปอยู่ในห้องแอร์
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็หนีจากเด็กเสิร์ฟอะไรก็ได้อะ
อยากจะ เรียนรู้ อ่า
แล้วก็อยากใส่ชุดกุ๊กเพราะใส่ชุดกุ๊กอ่ะมันกินอะไรก็ได้ในไลน์บุฟเฟ่ต์อ่ะ
อ่า อ๋อ
มันกินอะไรก็ได้ครับ
คือเรื่องเรื่องตรรกะ
ตะกะด้วยอะไรด้วย แล้วก็เลย พอไปอยู่เบเกอรี่อะครับ
ค่ะ
เราก็ชอบมัน
เกิดความรักเกิดความชอบในเบเกอรี่เกิดกลายเป็นหนุ่มสายหวานไปเลย
ชอบมันแล้วก็ ชอบเบเกอรี่ ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้น
เบเกอรี่อ่ะมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมันไม่ตายตัวครับมันดิ้นได้ไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็อีกอย่างนึงถ้าเกิด ผมคิดว่าคนทำขนมอะครับ
อืม
ถ้าเราไปสมัครงานที่อื่น ตัวเลือกมันจะน้อยถ้าเป็นถ้าเป็นอาหารนะครับสิบคนเดินมาเนี่ยอย่างน้อยๆมีเจ็ดแปดคนแน่นอนทำกับข้าวเป็น
ใช่
แต่ถ้าสิบคนเนี่ยเดินมาเนี่ยผมว่าทำขนมจริงๆเต็มที่ไม่เกินไม่เกินสองคนหรอก
ใช่
ถ้าเราไปสมัครงานที่ไหนอ่ะคู่แข่งเราจะหายไป
คู่แข่งเราจะหายไป
คู่แข่งเราจะน้อยลง
เออเนี่ยคิดแบบลิศก็ดีเนาะ
ครับ
คิดแบบว่าคิดอย่างนี้ดีปากกัดตีนถีบ
ครับแล้วก็
นะปากกัดเก้าอี้ไว้ตีนถีบคนอื่นออกไป
ใช่
ทำก็งูงูปลาปลาไป
ก็ทำงานโรงแรม
ทำงานโรงแรมเอาความรู้จากตรงนั้นมา
เหมือนเดิม แล้วก็มาต่อยอด
แล้วก็มาต่อยอดแล้วก็เอามาขายตามตลาดนัด
มาต่อยอด ใช่ครับ
อ่ะพอขายตามตลาดนัดผลตอบแทนผลตอบรับ
ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ฝนฟ้าตกมั่งอะไรมั่ง
บางที ตรงนั้นไม่เท่าไหร่มันจะมีประเภทแบบเราทำเค้กไปอะแล้วเราเมื่อก่อนเราเป็นวัยรุ่นแบบเราเตะบอลเรา
อ่า
ดำๆครับไม่ใช่แบบนี้
ไม่ได้สะอาดสะอ้านไม่ได้มีความน่ากินกับเค้ก
ลูก ใช่ลูก ลูกค้ามาก็จะบอกว่าเอาอันนี้เอานี้เอานี้
อืม
แล้วเขาก็จะถามว่ารับที่ไหนมาคะ
ไม่
พอเรา
ดูถูกเรา
พอเราบอกว่าเราทำเองงั้นไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรงั้นไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเขาก็เดินไปอันนี้เป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าเราเราโสโครกว่างั้นน่ะ
ที่ เข้าใจได้เข้าใจได้เป็นผมก็ไม่ซื้อกินหรอก
เข้าใจได้ เออไม่กล้าซื้อกินหรอกเตะฟุตบอลตัวผอมๆอย่างนี้แต่เป็นเจ๊เจ๊กินนะ
กินเค้ก
กินกินคนเนี่ย
<laughs> แต่จุดเปลี่ยนมันคือ มันจะมีต่างชาติอะครับที่เขาอยู่พัทยาผมไปขายตลาดมือสอง
อืม อืม อ๋อ
ต่างชาติเขาจะมีอาทิตย์หนึ่งอ่ะไอ้หนึ่งเดือนอ่ะเขาจะมี
หนึ่งเดือน
ทุกวันที่สิบห้ากับสามสิบเขาจะรวมกัน
แต่ของเรามีทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
ไม่ <laughs> ใช่ เขาก็จะมาสั่งเค้กเราเพราะเขามาเจอเราที่ตลาดนัด
อืม
เขากินแล้วเขาชอบเพราะว่า
เขาชอบติดใจในรสชาติ
ผมใช้วัตถุดิบเกรดโรงแรมทั้งหมด มันก็เลยเก็บง่าย
อืมคือเราขโมยออกมาจากโรงแรม
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ไม่ใช่ จำยี่ห้อแล้วก็มาซื้อใช้ใช้เกรดเดียวกับโรงแรมเลย
ใช่แล้วก็มาซื้อเอาอะไรเงี้ยเราเราเราอาศัยว่ามันวัตถุดิบมันดีอยู่แล้ว
อ่า
เราแค่เอามามาประกอบ
มาประกอบมาปรุงแต่งนู่นนี่นั่นทำให้มันผสมผสานออกมาเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ที่เราชอบ
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็เลย นั่นแหละก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน จน มีเหตุให้ต้องออกจากโรงแรม
อ่ะอ่ะออกจากโรงแรมปุ๊บทำไง
ก่อน ก็ก็มา ทำเค้กวันเกิด อยู่บ้านอย่างเดียวแล้วก็รับสอนบ้าง
อืม
แล้วก็รับเปิดรับออเดอร์ครัวซองบ้าง
อืม
ในวันที่คนถามหา
ใช่แล้วถ้าคนไม่ถามหา
ไม่ทำมาก็ไม่ทำ
อดไป
ก็อดไปหรือ
อดกินหรือเราไม่มีกิน
อดกิน เราไม่มีกินเราก็จะทำ
เราไม่มีกิน
เราหมดตังค์เราก็จะเปิดรับออเดอร์
นะคะ เราหมดตังค์ปุ๊บเราก็เปิดรับแล้วการที่เราที่ที่เจ๊รู้จักลิศเนี่ยก็เพราะว่าลิศเปิด การ pre-order
พรีออเดอร์ใช่ใช่ครับ
คือเพื่อนเนี่ยอยู่พัทยา
ครับ
นะเพื่อนบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าเขาเปิดจองปุ๊บเนี่ย ถ้าสั่งช้าก็อดเพราะว่าเขากำหนดว่าเขาทำไม่เกินร้อยชิ้น
ใช่ประมาณเปิดช่วงนั้นเปิดประมาณร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ร้อยร้อยนิดนิด แล้วเราก็ไม่เคยสั่งทันเลยแต่เพื่อนเนี่ยสั่งทันแล้วมาให้เรากินเราเป็นคนไม่ชอบกินอ่ะครัวซองอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวนี้เมื่อก่อนขายตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ย
ไม่มีตัวอื่น
ไม่มีตัวอื่นเลยแล้วเจ๊กินรู้สึกว่า
ไม่มีตัวอื่น
เฮ้ยมันอร่อยอ่ะ มันอร่อยมันมันละมุนมันมันมันลงตัวพอดีเลย
มันมันจะ
แล้วรสชาติตั้งแต่วันนั้นนะเจ๊ก็จำมาจนถึงวันนี้พอรู้ว่าลิศได้เปิดหน้าร้านเนี่ย เจ๊ก็เลยใฝ่ฟ้าคือเรื่องของเรื่องอ่ะคืออยากได้ลิศเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วได้สัมภาษณ์แบบใกล้ชิด
อ๋อ อ่าใจหายเลย
นะคะ ใจหายเลย
ตกใจ
นะคะวันนี้ก็ดีใจนะคะก็คือจุดเกิดนะก็คือรวบรัดตัดตอนเลยว่าเราเกิดจากการทำดังมาจากตัวนี้
ครับ คนพัทยาถ้าเขาเห็นหน้าผมอะ
เขาจะนึก
เขาจะรู้แค่บราวนี่ชีส
บราวนี่ชีส
อ่าอัลมอนด์ตัวนี้แล้วก็ชีสเค้กในตำนานแล้วก็เค้กวันเกิด
แอลมอนด์ นี่อันนี้ อันนี้ชีสเค้กในตำนาน
อันนี้ลูกค้าก็ตั้งให้
ลูกค้าตั้งให้ก็คือนานๆทำที
เพราะว่า ก็อย่างเหมือนกันถ้าวันไหนนึกอยากจะทำก็ทำ
ไม่แล้วแล้วถามเป็นเป็นทำไมต้องนานๆทำที
ผมชอบเที่ยวไง เมื่อก่อนนะ
อ๋อติดเที่ยว
ติดเที่ยวผมชอบเที่ยว
ไม่มีเวลาเวลาหมดไปกับการท่องเที่ยว
ใช่บางทีปิดร้านไม่ทำเค้กสองสามวันผมก็ไปเที่ยวเข้าปงเข้าป่าอะไรผมไปเรื่อยเปื่อย
อ๋อเข้าป่าไปล่าหมี นะคะ
<laughs> เมื่อก่อนทำเค้กวันเกิดอย่างเดียวไง
แต่อันนี้ชิ้นเท่าไหร่เนี่ยแต่แรกที่เดิมขายเลยเนี่ย
หก ห้าสิบห้าบาท
ขายห้าสิบห้าแต่พอเอาไม้ไอติมมาเสียบที่ตูด
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนจะไม่มีไม้ไอติมก็จะไม่มีคนกินนะครับแบบนี้
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยไม่มีคนกินพอมีไม้ไอติมมาเสียบขายเก้าสิบห้าคนซื้อกันเต็มเลย
งงไหม
คนโง่มาก
อย่าไปว่าเขาอย่างนั้นสิ
ไม่ได้ว่าเขาโง่เขาคิดไม่ถึง
<laughs>
เขาคิดไม่ถึงว่าไม้ไอติมเนี่ยมาเสียบแล้วมันเพิ่มมูลค่าเพิ่ม
ใช่มันมันมันจะเหมือนไอติมไงมันไม่ค่อยมีใครทำชีสเค้กแบบนี้
อ่า หยิบจับกินง่ายว่าง่ายๆเหอะนะคะแต่เป็นกูกูไม่เอากูเอาห้าสิบห้ากูไม่เอาเก้าสิบห้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ <laughs> ถอดไม้ออกนี่เหลือห้าสิบห้านะ
ถอดไม้ออกเหลือห้าสิบห้าเลยอืม
เหลือห้าสิบห้าเองนะ ใช่
คนเราเนี่ยบางทีมันเติมแต่งนิดเดียวนะคะราคาเปลี่ยนนะคะแต่รสชาติไม่เปลี่ยนรสชาติอร่อยเหมือนเดิม
มันนิดเดียวครับ มันก็เลยเสียบไม้มาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อืม
แล้วก็บราวนี่ชีสตัวนี้ครับ
ค่ะ
มันก็จะมีที่ผมที่เดียวซึ่ง มันดัดแปลงดัดแปลงมาจากในโรงแรม
ซึ่งเป็นอะไร อ่า
ข้างนอกหากินนะไม่มีบราวนี่แบบนี้
ข้างนอกหากินไม่มี
ไม่มีร้านร้านกาแฟทั่วไปจะไม่ค่อยทำแบบนี้เขาจะทำแบบเป็นบราวนี่พวก fudge แต่อันนี้มันออกบราวนี่เขาเรียกบราวนี่เค้ก
บราวนี่เค้ก
มันจะออกอารมณ์ butter cake
จะเชิญชวนคนมากินร้านตัวเองยังไงเอาฝากเลย
ได้ครับ ถ้าใครจะมาพัทยาเป็นไปได้ ออเดอร์มาล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันหรือสองวันแนะนำครับถ้ายิ่งเสาร์อาทิตย์อย่างพี่มาวันนี้
ค่ะ
ขนมหมดไปเยอะละ
ใช่
เพราะว่าเมื่อเช้าลูกค้าเยอะมากครับ
เหลือน้อยแล้วว่าเหลือน้อยเต็มทีเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยที่ก็โทรมาหาฤทธิ์ก่อนนะบอกตรงๆคือฤทธิ์ไม่สามารถที่จะให้สัมภาษณ์ได้
เยอะมาก ครับ ครับ
จะสัมภาษณ์ได้ต้องสามโมงเย็นไปแล้วแล้วมาก็อาหารเริ่มหมดแล้วขนมเริ่มหมด
ครับ หมดแล้ว หมดแล้ว
นะคะสุดท้ายวันนี้นะคะเจ๊ก็เดี๋ยวเจ๊จะมาชิมแล้วสุดท้ายเจ๊ขอขอบคุณคุณฤทธิ์มากที่ให้โอกาสเราสัมภาษณ์แบบ
ครับ ได้ครับ
exclusive
ได้ครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ